กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็น RagCan Item Review The Series หรือซีรีส์แนะนำอุปกรณ์สวมใส่จากสลากสุ่มไอเทมของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นหรือ RagCan นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์นี้ผมควรจะใช้คำว่าป้ายยา The Series ได้แล้ว <laughs> นะเพราะว่าไอเทมแรงๆหลายชิ้นนี่คือแบบชวนให้ป้ายยาเสียเหลือเกินนะผม ซึ่งในคลิปนี้ครับก็จะเป็นคิวของอาชีพ Rune Knight อีกแล้วนะครับผม คือ ช่องผมเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วผมอะอ่ะอย่างที่เห็นว่าผมเล่น Wanderer เป็นตัวหลักนะครับผม แต่ว่าช่องเนี้ยนำเสนอไอเทมของ Rune Knight มาบ่อยมากนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นของ Rune Knight สายอ่าสาย Ignition Break อย่างแหวน Jasper Ring นะครับ Jasper Circlet นะครับผม หรืออย่างรองเท้านะครับ My Form Shoes of Arrogance นะครับผม หรือไม่ว่าจะเป็นสายพ่นนะครับก็มีหลายชิ้นเหมือนกันครับ Fafnir Blaze นะครับผมอ่าไอ้มัฟมัฟ Fafnir Fafnir Blaze นะครับผม เนี่ย Fafnir Blaze นะครับผมหอกพ่นอ่าอ่าไม่ใช่หอกพ่น หอกพ่นชิ้นนี้นะครับก็คืออ่า Deity Devourer Dark Spear นะครับหรือ Rune Greaves นะครับผมรองเท้าที่ไม่ทำให้สายพ่นแต่ว่าสายพ่นชอบมากนะครับผมเพราะมันลด delay และอะไรหลายๆอย่างเพิ่ม all status เยอะมากครับแล้วก็แหวนสำหรับพ่นนะครับเป็นแหวนจากกิจกรรม Corridor of Abyss นะครับที่ ช่วยลด cooldown ของสกิลพ่นแล้วก็ทำให้ร่ายเร็ว อ่าแล้วก็เพิ่มความรุนแรงของสกิล พ่นโดยขึ้นอยู่กับข้างที่สวมใส่ที่ผมเคยนำเสนอไปเช่นกันนะผม มาคราวนี้ครับก็เป็นคิวของ Rune Knight อีกแล้วครับกับไอเทม อ่า RagCan ชิ้นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะออกมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผม ตอนตอนอัดคลิปนี้คือเพิ่งเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่าผมตัดต่อตอนผมตัดต่อคลิปนี้แล้วลงอาจจะนานพอสมควรนะผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูไอเทมกันดีกว่านะครับ นี่คือไอเทมที่ว่านั้นนะครับผม Fafnir Helm นะครับผม เราเคยมี Fafnir Scale ที่เป็นส่วนเกราะนะครับผมไม่ได้ใส่มานะ Fafnir Scale ผมเรามีทั้ง Fafnir Blaze นะครับที่เป็นผ้าคลุมมาแล้วใช่ไหม คราวนี้เป็น Fafnir Helm ที่เป็นส่วนหมวกบ้างนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ Fafnir นะครับผมมันต้องเพิ่มการโจมตีให้กับสายพ่นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งหมวกนี้นะครับก็นับว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดมากครับโคตรแข็งแกร่งเลยครับบอกได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติคร่าวๆออกมาก่อนครับเจ้า Fafnir Helm เนี่ยทำอะไรได้นะครับผม Fafnir Helm มีน้ำหนักที่ห้าสิบนะครับผมต้องการเลยว่าหนึ่งร้อยใส่ได้ทุกอาชีพ มี Defense สิบแล้วก็มี Magic Defense สิบนะครับผมมีหนึ่งสล็อตเป็นอุปกรณ์สวมใส่สล็อตส่วนหัวส่วนบนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ใส่การ์ดเป็นเอ่อ The Fool นะครับที่เอาไว้เพิ่ม Max Hit Point กับ Max เอช พี นะครับเพื่อให้พ่นแรงโดยเฉพาะเลยนะครับผม ก็คือแบบคิดคิดอะไรไม่ออกครับก็เอาการ์ด The Fool เนี่ยมาใส่ไว้ก่อนนะครับผม อ่ะโอเค คร่าวๆของมันก็จะประมาณนั้นแต่เรามาดูคุณสมบัติของมันกันบ้างครับว่าคุณสมบัติยาวเหยียดเนี่ยยาวมากเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มจากคุณสมบัติแรกครับลด delay หลังใช้สกิลลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สกิลพ่นมันเป็นสกิลที่มี delay อยู่แล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่การลด delay ก็จะทำให้แบบพ่นรัวมากยิ่งขึ้นครับหมวกนี้ให้คุณแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็เพิ่มความเสียหายให้สกิล Water Dragon Breath และ Dragon Breath อ่าไอ้ Fire Dragon Breath นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ boost damage ให้สกิลตรงๆเลยอ่ะ เออ นะครับผมไม่ต้องตีบวกนะ สังเกตดีลด delay กับเพิ่ม damage ให้สกิลนี่คือยังไม่ต้องตีบวกนะครับผมก็คือได้มาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และหมวกนี้ยังมีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพของ Runestone เมื่อ Rune Knight สั่งใช้งาน Runestone ด้วยนะครับผม คุณสมบัติที่ขยายมาของ Runestone เนี่ยจริงๆแล้วรายละเอียดทุกอย่างมันจะอยู่ในคลิปนำเสนอ Jasper Circlet นะครับผมนานเมื่อนานมาแล้วครับเป็นเป็นคลิปที่ผมนำเสนอนานมาแล้วนะครับผมสามารถ copy จากตรงนั้นได้เลยครับผมขอไม่พูดซ้ำกันแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาหรือถ้า แบบว่าขี้เกียจขี้เกียจไปนั่งดูเดี๋ยวผมทิ้งคำอธิบายเกี่ยวกับการเพิ่มคุณสมบัติของ Runestone เอาไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผมเผื่ออยากรู้ว่า หิน rune แต่ชิ้นเนี่ยเวลาใส่ Fafnir Helm หรือเวลาใส่หมวกอ่าอย่างหมวกอื่นๆอย่างพวก Jasper Circlet อะไรพวกนี้มัน boost อะไรบ้างนะครับผม ก็ลองไปดูก็ได้จริงๆแล้วคุณสมบัติเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ผมถือว่าโกงที่สุดในหมู่ หมวกของ Rune Knight เลยนะครับผมมันโกงไงก็ลองไปศึกษาดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ก็แล้วกันหรือไปดูคลิป RagCan Item Review ของ Jasper Circlet ก็ได้นะครับผม อ่ะโอเคตรงนี้ก็ข้ามไป หากเราเรียนรู้สกิล Water Dragon Breath และ Fire Dragon Breath ที่เลเวลสิบทั้งคู่นะครับผมผมบอกก่อนสกิล Dragon Breath เฉยๆเนี่ยมันคือสกิลพ่นไฟใช่ไหมใน JRO มันจะชื่อ Fire Dragon Breath ผมจะติดเรียก Fire Dragon Breath นะถ้าผมพูดว่า Fire Dragon Breath ก็หมายให้เข้าใจว่ามันคือ Dragon Breath ธาตุไฟนะครับผมส่วน Water Dragon Breath ก็ตรงๆครับก็คือพ่นน้ำนะฮะ ผมเรียกแบบนี้กันเมื่อเราเรียนสกิลพ่นไฟและพ่นน้ำเลเวลสิบทั้งคู่เออผมใช้คำนี้ดีกว่า เมื่อเราเรียนสกิลพ่นไฟและพ่นน้ำเลเวลสิบทั้งคู่ก็จะ สร้างความเสียหายจากการโจมตีทางกายภาพระยะไกลเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังลด Fix Cast Time ของสกิลทั้ง สกิลทั้งพ่นน้ำและพ่นไฟลงไปอีก ศูนย์จุดสอง วินาทีด้วยนะครับผม ตัวตัวสกิลเดิมๆอ่ะของสกิลพ่นเนี่ยมันมีติด Fix Cast Time ครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับผม ถ้าเราใส่หอกพ่นนะครับหอกพ่นที่บวกสิบอ่ะ อ่า Deity Devourer Dark Spear ที่บวกสิบมันจะตัด Fix Cast Time ไปให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และตัว Fafnir Helm ก็จะลดทบไปอีก ศูนย์จุดสอง วินาทีทำให้ Fix Cast Time ของสกิลเนี้ยนะครับก็แทบจะแบบ แทบจะเหลือนิดเดียวแล้วนะครับแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผม อ่าทำให้แบบเราสามารถไล่ได้แบบ เร็วมากๆเลยนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้พ่นไฟและพ่นน้ำมี Fix Cast Time ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีในเซิร์ฟเวอร์อื่นเป็นอย่างไรผมไม่รู้และเซิร์ฟเวอร์นี้ ไม่มีการใช้ Totem Deck ในการใส่ Totem Deck แล้วอัพ Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อตัด Fix Cast Time ศูนย์จุดห้า วินะครับผม Totem Deck ใน JRO ไม่มีคุณสมบัติลด Fix Cast นะผมต้องหาทางลด Fix Cast ด้วยวิธีอื่นเท่านั้น นะผมซึ่งคนก็จะใช้วิธีการนี้แหละคือลด Fix Cast ไปด้วย ออกพ่นบวกสิบนะครับ ก็สำหรับสุลต่านก็จะลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่คู่กับ Fafnir Helm เนี่ยก็จะลดไปอีกให้ ศูนย์จุดสอง วินาที ทำให้หลอดไล่มันจะแบบสั้นแบบสั้นมากๆนะฮะ มันยังมีหลอดไล่อยู่นะ แต่ว่ามันจะสั้นมากนะครับผม และที่สำคัญคือมัน boost damage rend damage หรือ damage การโจมตีทางกายภาพระยะไกลสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นตัวเลขที่ดูเวอร์วังมากเลยทีเดียว ขอแค่อัพทั้งพ่นไฟและพ่นน้ำเต็ม สิบ ก็พอ นะฮะ อ่ะ ต่อเนื่องครับ ถ้าคุณอัพสกิล Dragon Training Level ห้า ก็จะได้ Max Hit Point บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และลด delay หลังใช้สกิลอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมวกนี้เดิมๆมันลดอ่า delay หลังใช้สกิลไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วใช่ไหม แล้ว Rune Knight ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสายพ่นหรือสาย Ignition Break อ่ะเขาอัพ Dragon Training กันเต็มอยู่แล้ว <laughs> แล้วผม อืม เพราะงั้นก็ได้ Max Hit Point อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเพิ่มหลอดเลือดเข้าไปอีกทำให้ สกิลพ่นมันแรงขึ้นไปอีกด้วยนะผม ยังไม่พอครับ ถ้าคุณเรียนรู้สกิล Dragon Howling Level ห้า นะครับ ก็จะลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีของ monster อ่าประเภททั่วไปและประเภทบอสลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตรงนี้จะไม่ได้ลด damage ในส่วนของผู้เล่นนะครับผม จะลดแค่ทั่วไปและบอสครับ ประเภทของ monster มันจะมี สามประเภทคือทั่วไปบอส แล้วก็ อ่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอีก type หนึ่งคือผู้เล่นหรือ guardian นะฮะอะไรพวกนี้นะครับผม guardian มันนับเป็น type guardian หรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยได้รู้เชิงเทคนิค แต่ว่าเอาเป็นว่ามันลด damage จาก monster ทุกตัวในเกมอะเอาง่ายๆลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณอัพ Dragon Howling Level ห้า ซึ่ง Dragon Howling จริงๆแล้วทุกคนก็น่าจะต้องอัพกันเต็มห้าแล้วถ้าจะเล่น Rune Greave นะฮะ Rune Greave มันก็มีความสามารถที่จะได้เมื่ออ่า อัพ Dragon Howling เต็มห้า นะครับผมเหมือนว่า Dragon Howling เนี่ยถ้าไม่สาย war เขาจะไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้ว แต่ว่า ในกรณีนี้ถ้าเป็นใน JO คือทุกคนต้องอัพกันนะครับเพื่อเอาคุณสมบัติของไอเทมและ clan พวกนี้แหละ นะครับผม ยังไม่หมดครับ ลด damage จากการโจมตีธาตุไฟและธาตุน้ำลงไป สามเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนระดับการอัปเกรดของไอเทมชิ้นนี้ด้วยนะครับผม Fafnir Helm ที่ผมมีเป็นบวกสิบเพราะงั้นก็จะแปลว่ามันจะลด damage จากธาตุไฟและธาตุน้ำลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังจำกันได้ครับ Fafnir Blaze มัฟมัฟมัฟไอมัฟพ่นชิ้นเนี้ยนะครับผมมันยังมีคุณสมบัติลด damage จากธาตุอ่า ธาตุไฟและธาตุน้ำอยู่ด้วยนะครับ รวมๆแล้วประมาณอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ร่วมกับ Fafnir Helm นะครับก็จะลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเราจะโดนธาตุไฟและธาตุน้ำเบาลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็สุดท้ายครับ หาก Fafnir Helm นะครับผมมีระดับการอัปเกรดและมีระดับการตีบวกที่ เจ็ด ขึ้นไป ก็จะเพิ่มความเสียหายให้สกิลพ่นไฟและพ่นน้ำอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติม และถ้าตีขึ้นบวก เก้า ขึ้นไป ก็จะเพิ่มความเสียหายให้สกิลพ่นไฟและพ่นน้ำอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม รวมๆแล้วถ้าหมวกนี้ตีขึ้นบวกเก้าขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้ skill ทางพ่นไฟและพ่นน้ำเดิมๆของมันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โบนัสตอนตีขึ้นบวกเจ็ดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้โบนัสตอนตีขึ้นบวกเก้าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเพิ่ม damage ให้สอง skill นี้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็น้องๆ Fafnir Scale เลยนะครับผมแต่ว่าเราใส่ร่วมกันได้นี่นะเรามี Fafnir Scale ก็ใส่ส่วนเกราะเรามี Fafnir Blade ใส่ส่วน buff แล้วก็มี Fafnir Helm ใส่ส่วนหมวกนะครับผม เรียกได้ว่าแบบสมบูรณ์แบบนะแต่ว่าในทีนี้ผมไม่ได้ใส่ Fafnir Scale ผมไปใส่เซต auto ชุด automatic แทนนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่มี Fafnir Scale ให้ยืมนะครับไม่งั้นคงจะยืมมาแล้ว นะครับผม อ่ะแต่ก็คร่าวๆของ Fafnir Helm ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมเป็น หมวกที่เรียกได้ว่า อัดมาให้แบบสายพ่นโดยเฉพาะ อ๋อแล้วก็หมวกนี้ก็มีคุณสมบัติพ่วงท้ายอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราถอดหมวกนี้ออกมันจะ buff มันจะลบ buff อ่า Runestone ในส่วนของความสามารถเพิ่มเติมออกไปนะครับผมมันจะลบแค่ความสามารถเพิ่มเติมที่ได้รับจากโบนัสของการใส่ อ่า ของการใส่หมวกนี้แล้วกดใช้ Runestone ที่มันจะมี buff พิเศษโผล่ขึ้นมานะครับผมที่ผมจะเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี่แหละ นะครับผมอ่ามันจะลบแค่ส่วนนั้นแต่ส่วนความสามารถดั้งเดิมของ Runestone อันนั้นจะยังอยู่ นะผมอันนี้ผมเคยทดสอบแล้วนะครับมันจริงๆในภาษาญี่ปุ่นมันเขียนว่าคือ มันจะเขียนว่าเมื่อเราถอดหมวกนี้ออกอ่ะ จะลบอ่าจะลบคุณสมบัติ ของ rune ของ skill ของ Runestone ทิ้งนะครับแต่จริงๆมันลบแค่ส่วนผลลัพธ์เพิ่มเติมเท่านั้นครับผม อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเจ้าอ่า Fafnir นะ Fafnir Helm นะผมเดี๋ยวเรามาทดสอบดูเลยผมขอปรับคืนก่อนนะฮะ กลับไป โอเค เรามาทดสอบกับเจ้า Sandbag Man หรือกระสอบทรายกันนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้คือเซิร์ฟเวอร์ Yggdrasil และกิจกรรมที่ผมอยู่นี้ก็คือ Battle Colosseo ครับ ในพื้นที่นี้ damage ที่คุณเห็นทุกอย่างถูกหารสิบนะผม Final Damage ถูกหารสิบเหลือแค่หนึ่งในสิบของ damage จริง เพราะงั้นสมมติว่าเวลาผมเนี่ยตีแค่หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยจริงๆ damage ที่ผมทำได้คือ หนึ่งพันกับอีกสิบนะอ่าเนี่ย ผมตีหลักร้อยแต่จริงๆแล้ว damage ที่ผมทำได้คือหลักพันนะผมผมบอกก่อนนะฮะ อ่ะโอเคจะเห็นว่าผมใส่แบบค่อนข้างเต็มสูบเลยทีเดียวนะฮะแบบของทุกอย่างค่อนข้างพร้อมสับนะฮะ ทำเลือดได้สูงถึง สองแสนสองหมื่นสามพัน นะ สองแสนกว่านะครับค่า status ก็สูงปี๊ดเลยนะครับก็แทบจะเรียกได้ว่านี่มัน <laughs> นี่มัน Rune Knight หรือ Royal Guard วะ <laughs> นะผมเลือดสูงขนาดนี้นะครับผม อ่ะโอเคผมใส่แบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองพ่นโดยที่ไม่ใส่ Fafnir Helm ก่อนนะครับผมตอนนี้ไม่มี Fafnir Helm เลือดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน นะครับผมแล้วก็ ค่า status อะไรประมาณนี้ครับอ่า skill พ่นนะครับผมค่า attack มันไม่ส่งผลอยู่แล้วเนาะมันจะส่งมันจะคำนวณแค่ ค่า hit point ที่เหลืออยู่กับค่า max เอช พี ของเราเท่านั้นนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับมีอยู่ตั้งเท่านี้ มาลองดูกันว่าผมจะพ่นได้ขนาดไหนเวลาแบบ ยังไม่ใส่ Fafnir Helm นะครับยังไม่ใส่หมวกมีอยู่แค่นี้ก่อนนะฮะ ความแรงของการพ่นจะอยู่ที่ อ่า ประมาณสามหมื่นนะฮะ และผมย้ำนะฮะว่า damage เราโดนหารสิบอยู่เพราะฉะนั้นถ้าผมไปพ่นในโลกจริงด้วยการสวมใส่ อุปกรณ์แบบนี้ เลือดเท่านี้ เอส พี เท่านี้ และค่า status เท่านี้จริงๆแล้วผมควรจะพ่นได้ถึง อ่าสามแสนนะฮะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับว่ามาในนี่ในกระสอบทรายตัวนี้เป็นไร้ธาตุนะฮะและเป็นเผ่ากึ่งมนุษย์นะครับผม อ่า เพราะงั้นมันจะแบบ อ่า มันก็จะประมาณนี้แหละนะ มันไร้ธาตุมันจะไม่แพ้ธาตุน้ำธาตุไฟนะครับ ถ้าพ่นใส่ตัวที่แพ้ธาตุลองดู เอผมหาก่อน อ่ะนี่ธาตุดินเนาะ พ่นไฟก็สี่แสนสี่หมื่นนะฮะ อันนี้เป็นตัวธาตุไฟพ่นน้ำใส่ อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ตารางธาตุของ JRO ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นยังไม่ได้มีการอัปเดตเหมือนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับผมบอกกัน ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะประมาณนี้นะฮะ ถ้าพ่นใส่ตัวที่แพ้ทางก็ขึ้นเป็น สี่หมื่นแปดพัน damage จริงคือ สี่แสนแปดพัน เพราะต้องคูณสิบด้วยเนาะนะครับผม อ่ะโอเค ทีนี้ผมจะใส่ Fafnir Helm นะครับผม และเราจะมาลองพ่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ เลือดผมขึ้นเป็น สองแสนแปดพัน นะฮะ เดี๋ยวผมขอไปฟื้นเลือดให้เต็มแป๊บหนึ่งนะฮะ คือ hit point ที่มีอยู่มันส่งผลกับอ่า skill พ่นด้วยนะฮะ เพราะงั้นควรจะทำเลือดให้เต็มไว้ดีกว่าเนาะ โอเค แค่ใส่ Fafnir Helm เนี่ยเห็นปะเลือดขึ้นมาเป็น สองแสน เกือบ สามแสน นะฮะ <laughs> เอส พี ก็เดี๋ยวเกือบเกือบหมื่นนะฮะ มา โอเค เรามาลองพ่นดูนะครับผม ว่ามันจะได้ damage ขนาดไหนและนี้คือหลังจากที่ผมใส่ Fafnir Helm ที่ค่อนข้างจะอัปเกรดแบบจัดเต็มแล้วนะฮะ มาดูกัน <laughs> จากสามจากประมาณสามหมื่นเมื่อกี้นะครับผม พอผมใส่ Fafnir Helm ไปปุ๊บ มันขึ้นมาโดดมาแบบสามเท่าเลยนะฮะ เป็นเก้าหมื่น นะฮะ อืม ถ้าพ่นใส่ตัวที่แพ้ธาตุนะฮะ โอ้โหแสนสี่ <laughs> แรงเวอร์นะฮะ ย้ำอีกทีว่า damage ผมโดนหารสิบอยู่ เพราะงั้นถ้าผมไปพ่นในโลกจริงๆ คือผมพ่นเป็นล้านนะฮะพ่นใส่ตัวที่แพ้ทางเนี่ยเป็นล้านนะฮะ เออ เป็นล้านเลยนะหนึ่งล้านสี่แสนเลยนะ และถ้ายิ่งติดอ่าคุณสมบัติของ Doom Design ก็ยิ่งพ่นได้รัวเข้าไปใหญ่เพราะ delay หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เห็นว่าจริงๆ แล้วคนที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเขามีเทคนิคในการแบบพ่นรัวอยู่อะ ที่เกือบจะเหมือนตัด motion แต่ว่ามันไม่ตัด motion อันเนี้ยเนี่ยแบบนี้อารมณ์แบบตะเกียเนี่ยแบบจังหวะตะเกียคือมันพ่นรัวมากเลยถ้าคนติด เวลาเวลาเราแปลงร่างเป็น Element Sky จากผลของ Enchant Doom Design เนี่ยนะครับผม อ่าตัวตัวตัว Element Sky ที่มันแปลงร่างมาเนี่ยมันจะตัด motion ของบาง skill ออกไปไงเออ อืม motion มันจะเบาลงอ่ะสังเกตได้นะฮะ motion มันจะน้อยลงนะครับ ตอนตอนตอนเป็นมนุษย์ขี่มังกรที่ทำไม่ได้แต่ตอนแปลงร่างนี่คือทำได้ครับ นี่คือคุณสมบัติของ Doom Design นะครับผม Doom Design คืออะไรมันเป็นหนึ่งในสี่จตุเทพ enchant ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากทราบรายละเอียดก็ไปดูในคลิปที่ผมนำเสนอเกี่ยวกับสี่จตุเทพ enchant ของ JRO ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายเลือกท้ายไอ้เครดิตท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ก็แล้วกันนะครับไปไปดูทางนั้นได้ ก็นับว่าเป็นอะไรที่สนุกมากนะฮะ <laughs> เวลาใส่แบบจัดเต็มแล้วนี่คือแบบ damage นี่คือพุ่งมาแบบสุดเลยครับ จากไม่ใส่อะ จากไม่ใส่ผมพ่นได้ทีละ สามหมื่นนะฮะ พอใส่ ขึ้นมาเป็นเก้าหมื่นผมมันมัน มันขึ้นมาแค่เจ็ดหมื่นเพราะว่าเลือดผมไม่เต็มไงถ้าเลือดเต็มอะมันจะขึ้นมาเยอะมาก ผมขอพ่น ดูดเลือดให้เต็มก่อนแล้วกัน เนี่ย <laughs> พอเลือดเต็มเนี่ยพ่นทีละเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นนะฮะ คือสนุกมากสายพ่นใน JRO นะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยฟ้าไอ้ความไอ้ Fafnir Blaze เนี่ยจริงๆแล้วมันมีคุณสมบัติที่ทำให้เราสามารถใช้ skill พื้นน้ำพื้นไฟได้ด้วยนะครับ Deluge กับ Volcano เลเวลห้าได้ด้วยครับ แต่ว่า แต่ว่าผมขี้เกียจไปแบกอ่า Blue Gem Red Gem มานะครับผมก็เอาไปแค่นี้ก็พอนะฮะ แค่นี้ก็ถือว่าแรงพอแล้วอะแต่ถ้ายืนอยู่บนพื้นด้วยผมว่ามัน damage มันน่าจะขึ้นมาอีกประมาณ จากแสนสี่น่าขึ้นมาเป็นประมาณแสนห้าเออ แบบพ่นตัวที่แพ้ทางถ้าพ่นตรงนี้ก็อาจจะขึ้นมาเป็นประมาณเก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นหกนะครับผมมันคงจะไม่ไปถึงแสนอยู่แล้วนะครับผม ก็ย้ำอีกทีว่า damage มันโดนหารอยู่นะฮะมันหารสิบอยู่เนาะ อ่ะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเจ้าอ่า Fafnir Helm นะครับผม ผมเคยนำเสนอไอเทมจาก Rune Knight หลายคลิปมากนะฮะน่าจะมากที่สุดใน channel นี้แล้วมั้งจนจนทุกคนจนทุกท่านอาจจะคิดว่า <laughs> ผม main Rune Knight ไม่ใช่ครับผม main Wanderer ครับผมผมเล่น Wanderer เป็นตัวหลักครับ Rune Knight นี่คือ มันมีของเยอะเฉยๆครับก็เลยมีได้มีโอกาสนำเสนอเยอะครับแล้วก็มีเพื่อนในกิลด์ผมเขาเล่น Rune Knight เขาก็ส่งคลิปมาให้ด้วยนะครับผมก็เลยแบบ มีโอกาสได้นำเสนอคลิปของไอไอเทมของ Rune Knight เยอะเป็นพิเศษครับแต่จริงๆแล้วผม main Wanderer นะฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะผมก็ ประมาณนี้แหละนะครับผม Fafnir Helm นะครับผมหวังว่าทุกท่านที่เข้ามาชมก็น่าจะถูกป้ายยาไปไม่มากก็น้อย นะผมอืม ไอเทมชิ้นนี้นะครับถ้าเข้าเซิร์ฟเวอร์อื่นนี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ <laughs> เพราะสมัยก่อนอย่างอะ แต่อย่างแม้แต่ในเซิร์ฟเวอร์บ้านผมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ JRO เนี่ยเขาก็จะใช้เป็น Red Baby Dragon อ่าซึ่งไอ้ Red Baby Dragon เนี่ยมันเข้า ไอ อาร์ โอ ไปแล้วนะครับผม อ่ามันเข้าเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์ไปแล้วแล้วมันก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยไปแล้วในโดยที่มันเป็นคนละคุณสมบัติกันเออ ของที่ของที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยไปมันก็จะแบบไม่ได้มีคุณสมบัติที่แบบ โดดเด่นอะไรมากครับก็มีการเพิ่ม skill พ่นไปแบบพอเป็นพิธีครับแต่ว่า Fafnir Helm เนี่ยมัน boost ความสามารถให้กับ rune พ่นได้อย่างแบบก้าวกระโดดมากๆนะผมอย่างที่เห็นเนี่ยจากพ่นทีละสามหมื่นขึ้นเป็นทีละเก้าหมื่นนะผมแล้วก็ ลด delay boost damage ให้สกิลทั้งสองสกิลเพิ่ม max hit point เออนะครับแล้วก็ boost range damage สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังใน JRO มันสามารถ enchant ได้อย่างที่เห็นนะครับแต่ว่า อ่าของเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ย ต่อให้เอาเข้าไปคิดว่าระบบ enchant ก็คงจะไม่ได้เอาเข้านะผมก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที <laughs> หนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคครับก็ผมก็จะไม่ได้บอกนะผมจะไม่ให้ความหวังแล้วกันว่ามันจะไปเข้าเซิร์ฟเวอร์อื่นหรือเปล่าครับถ้าเข้าก็ยินดีด้วยถ้าไม่เข้านะผมก็ โดนไปยาต่อไป <laughs> นะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
君まで少し届かないこの空桜日和。